สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอรัมนิหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูราสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน จันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเช่นเดิมนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับหนึ่งคู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างซามพ์โดเรียเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลานผลงานของซามพ์โดเรียตกลงไปนะครับและ นักเตะศักยภาพเป็นรองนะครับแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับและล่าสุดการที่บุกไปเสมอกับมอนซ่าได้สัปดาห์ก่อนตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้โมเมนตัมความมั่นใจน่าจะกลับมามากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้มาเล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับเจอกับทางอินเตอร์ซึ่งผลงานซีซั่นนี้ตกลงไปเยอะมากนะครับโอกาสลุ้นแชมป์แทบจะถูกปิดตายนะครับและผมมองครับว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือซิโมเน่อินซากิงูใหญ่ยามเจอทีมที่เกรดบอลเป็นรองเนี่ยพวกเขามักจะมีปัญหานะครับเนื่องจากหาช่องเจาะเข้าไปลำบากนะครับแล้วก็เจอการวิ่งสู้ฟัดของคู่แข่งเนี่ยพวกเขามักไม่สามารถยืนระยะได้เกมรับเริ่มมีปัญหานะครับและแนวรุกคู่กองหน้าไม่ว่าจะเป็นราตาโรมาติเนสโรเมรูรูกากูหรือว่าเอดินเชโก้นะครับฟอร์มต่างฝากพี่ฝากใครลำบากยิ่งออกมาเล่นนอกบ้านนะครับเจอบอลหนีตายผมมองนะครับว่าไม่ง่ายโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่อินเตอร์นะครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมแนะเชียร์ทางบอลรองนะครับเชื่อว่าราซามมีดีพอที่จะไม่แพ้ขาดคารังเชียร์บอลรองเชียร์ทางซามพ์โดเรียนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ